ไปดูเรื่องของบรรยากาศของตลาดหุ้นวันนี้กันบ้างนะครับที่เขาบอกว่าทางด้านหุ้นไทยนั้นปิดตัวลดลงกว่า สิบ จุดหลุดระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงไปแล้วนะครับก็ยังคงเป็นปัญหาเรื่องของความกังวลเศรษฐกิจในประเทศนั่นเองครับ ดัชนีหุ้นไทยแกว่งกรอบอยู่ที่จะจำกัดตัวนะครับโดยเฉพาะในภาคบ่ายที่ดัชนีนั้นหลุดระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดจากแรงเทขายหุ้นขนาดใหญ่สวนทางกับตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ครับที่เป็นบวกเฉลี่ยราวๆ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บรรยากาศโดยรวมของตลาดหุ้นไทยที่ปรับตัวลดลงนั้นเป็นผลมาจากเรื่องของการไร้ปัจจัยใหม่ที่มาสนับสนุนการลงทุนนะครับรวมไปถึงตัวเลขการส่งออกของไทยที่จะติดลบน้อยกว่าตลาดคาดการเองแต่ก็ยังคงติดลบอยู่ทำให้เกิดความกดดันเรื่องของความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่เขามองครับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังไม่แข็งแรงขณะที่ปัจจัยจากต่างประเทศเองก็ยังมีความกังวลจากการชำระหนี้ของกรีซที่ยังคงไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนด้วยครับไปดูเรื่องของดัชนีหุ้นไทยวันนี้นะครับที่ปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด จุดปิดปรับตัวลดลงครับ สิบจุดหนึ่งแปด จุดด้วยกันมูลค่าการซื้อขายนั้นอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับขณะที่ดัชนี เอ็ม เอ ไอ ครับปิดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้าจุดหกเก้า จุดปิดปรับตัวลดลงครับ แปดจุดห้าสี่ จุดด้วยกันมูลค่าการซื้อขายนั้นอยู่ที่ สองพันสองร้อยหก ล้านบาทเช่นเดียวกันนะครับส่วน ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดได้แก่ ทิปโก้ แอสฟัลท์ นะครับธนาคารกสิกรไทย ทรู ธนาคารกรุงไทย และปตท.ครับ